สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Studio Joey นะครับวันนี้ก็คือคลิป Reaction นะครับตัว Official เอ็ม วี นะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดจาก Lisa นะครับกับ New Woman นะครับ featuring กับ Rosalía นั่นเองนะทุกคน ก็ค่อนข้างตื่นเต้นเนาะเพราะว่า จากซิงเกิลแรกที่น้องปล่อยมาในนามของ LLOUD นะครับทุกคนก็ จึ้งมากกับ Rockstar แล้วก็ยอดวิวถล่มทลายเลยนะทุกคนแล้วคือทุกอย่างมันออกมาดีมากเลยนะครับแล้วก็ไม่คิดว่า น้องจะปล่อยซิงเกิลที่สองห่างจากซิงเกิลแรกถือว่าไม่นานนะทุกคนเนาะแต่ใดๆก็คือหลังจากปล่อยซิงเกิลแรกมาปุ๊บเราก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวของเพลงเพลงใหม่เนี้ยมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ มีคนคาดเดากันต่างๆนานาเลยว่า อ่า Rosalía หรือเปล่าที่จะมา feat ด้วยเพราะว่าเหมือนเขามีอ่าภาพอยู่คู่ร่วมกันบ่อยๆอะไรนะอย่างเงี้ยนะครับในโซเชียลแล้วก็เป็นไปตามนั้นจริงๆนะครับว่าเพลง นี้ของลิซ่านะครับได้ Rosalía นะครับมา อ่า featuring ด้วยนะครับซึ่ง Rosalía เนี่ยก็ถือว่าเป็นอ่านักร้องและนักแต่งเพลงชาวสเปนนะครับที่ อ่าเป็นเจ้าของรางวัลมากมายเลยนะครับคือเรียกว่าเป็น pop star อีกคนหนึ่งเลยนะครับที่มีผลงานการันตีเป็นแบบรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็น่าสนใจทีเดียวเลยนะครับแล้วก็ด้วยชื่อเพลงด้วยว่าเป็น New Woman นะครับว่าเพลงนี้มันจะสื่อถึง พลังของผู้หญิงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับสำหรับตัว Official เอ็ม วี นะครับเพลงอ่า New Woman อันนี้นะครับทุกคนก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะครับเข้าไปกดไลค์ไปกดแชร์ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจลิซ่ากับน้องๆทีมงานกันได้นะครับทางช่อง YouTube ของ Brown Official นะครับทุกคนก็เดี๋ยวก่อนจะไปดูกันนะฮะเหมือนเดิมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Studio Joey ด้วยนะครับ แล้วยังไงก็ถ้าใครอยากจะ support นะครับก็ donate ได้นะครับหรือจะส่งขอบคุณส่ง Super Thanks นะครับหรือจะสมัครอ่าเป็นสมาชิกช่องนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูอ่าตัว Official เอ็ม วี นะครับเพลงใหม่จากลิซ่ากันดีกว่าครับกับ New Woman นะครับ featuring Rosalía ครับ อ๋อ ลิซ่า Rosalía โอ้ชอบความแบบ Dave Meyers โอ้โห ไม่เคยเห็นน้องแต่งหน้าแบบนี้เลยอ่ะ
Here I go, banging it, banging it, wanna crack these walls. Banging it, banging it, wanna echo through the halls.
อือหือ
Pulling up fresh face, brand new Dia. Uh, Lalisa Rosalia.
So I could go, go to the root of the bloom, yeah. Purple into gold.
อือหือ
Pain has come and gone again. Walk through the fire, I rediscover. Hit it when I serve, but you better swerve. Dropping down my
โอ้โห
aura. Focus on my mind, taking my time. I'm a new woman,
อือหือ
woman.
โอ้โห
But you better swerve, dropping down my
เลิศ
aura. Focus on my mind, taking my time. I'm a new woman, woman.
ลุกเยอะมากหลายลุกมาก
Body go wild, you want this?
อื ม
I'm a new woman, woman. I'm all about mine, you want this? I'm a new woman.
ขนลุก
Por todo lo que soy, yo puedo frontear, no por lo que tenga, siempre me la dan.
อือ หื อ
Y mi energía inmaculada, bajo perfil, y tú estás fuera. Yo pa' cantar, no canto pa' vivir, nací pura así.
โอ้โห
Ni una era será un flop en mi porvenir. Puta, soy la Rosalía, solo sé servir. La noche estrella, así sea.
โห ขนลุกอ่ะมันแบบ
Hasta la madrugada, que así sea. Purple into gold. Pain has come and gone again. Walk through the fire, I rediscover. Yo le meto duro, acelero inseguro, acelero mi aura.
โอ้ โห เออ
Y estoy enfocada, no presiona nada.
โคตร ดีอ่ะ
I'm a new woman, woman. Acelero inseguro, acelero mi aura. Y estoy enfocada, no presiona nada.
อืม
I'm a new woman, woman. Face, eyes, body go wild. You want this? I'm a new woman, woman. I'm all about mine. You want this? I'm a new woman.
โอ้
Give me that, give me the alpha. Yeah, give me that bigger the better.
อืมแต่ละลุก
Feeding you the bloom, growing out my sleeve. Kiss from a rose, rose, what a, what a meal. Bad like a sucker, gotta make you tougher. Trying to say you suffer, don't blame your mother. Elevate, liberate a new frontier. I'm a new woman.
จบเหรอ ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับตัว Official วี นะครับเพลง ใหม่ล่าสุดจากลิซ่านะครับกับ New Woman นะครับ featuring Rosalía นะทุกคน มันเป็นความ แปลกใหม่เนาะอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่เคยฟังเพลงที่เป็นภาษาสเปนแหละแล้วก็พอ อ่าลิซ่าได้มา featuring กับ Rosalía ซึ่งเป็นศิลปินชาวสเปนเนาะก็ได้มีการนำภาษาสเปนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันเลยมีความรู้สึกแปลกใหม่แล้วมันก็เก๋อะเก๋อีกแบบนึงอะเนาะแล้วก็เอ่อ เอ็ม วี ดีมากเลยอะนะครับ เอ็ม วี กำกับโดยคุณเอ่อ เดฟนะครับ เดฟเมเยอร์เนาะนะทุกคนเออ เอ็ม วี ดีแล้วก็เหมือนว่าตัวใน เอ็ม วี นะครับนอกจาก อ่าแฟชั่น costume ที่เราได้เห็น ความหลากหลายของ costume ที่ อ่าลิซ่าสวมใส่แล้วเนาะนะครับเรายังได้เห็น อ่า การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ต่างๆมากมายเลยที่อ่าเกี่ยวกับ อ่า จะเรียกอะไรอ่ะจะเรียกว่าอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะ เป็น สัญลักษณ์ที่แสดงออกถึงผู้หญิง ในแบบต่างๆในยุคต่างๆในสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาจะบอกว่าอ่ะคุณต้องการเห็นฉันเป็นผู้หญิงแบบนั้นหรอคุณต้องการเห็นฉันเป็นผู้หญิงแบบนี้หรออะไรประมาณเนี้ยนะครับก็อ่า ฉันเนี่ยแหละเป็นเป็นเป็น new woman นะอะไรอย่างเงี้ยเออมันดู strong มากเลยทุกคน แล้วก็ภาพสวยแล้วทุกลุคทุก costume เนาะ ต้องยอมรับว่าเอาอยู่อ่ะลิซ่าเอาอยู่แล้วก็ Rosalía ก็สวยมากเลยอ่ะแล้วพอสองคนมาอยู่ด้วยกันเนาะมันดีดีอันหนึ่งที่แบบว่าซีนที่เขาต้อง sing คู่กันอ่ะที่แบบว่าเหมือน Rosalía เขา อ่า เจาะปากใช่ไหม เจาะปากแล้วก็ลิซ่าสวมตุ้มหูแล้วสองอันน่ะมันมาเกี่ยวกันอ่ะเอออันเนี้ยเก๋มากเลยอ่ะ เนาะแล้วก็เอ่อคือแต่ละ wording อ่ะ ภาพมันก็จะอธิบายอยู่แล้วมันจะมีท่อนหนึ่งที่เขาบอกว่าเหมือนเขาเดินเดินแบบอยู่บนไฟอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าฟังไม่ผิดนะ <laughs> ถ้าฟังผิดต้องขอโทษด้วยแล้วก็แบบเดินอยู่บนลู่วิ่งแล้วรองเท้าบูทก็แบบติดไฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ่า อันหนึ่งก็ชอบอันหนึ่งก็เก๋ที่อ่าน้องใส่สร้อยไข่มุกแล้วยาวแบบยาวยาวมากอ่ะแล้วแบบกล้องกระจับตั้งแต่ ไข่มุกเม็ดแรกไปถึงตัวอะไรเงี้ยเออมันเป็นแบบ อีกมุมหนึ่งที่แบบมันสวยจริงๆต้องต้องยอมรับเรื่องของ costume เรื่องของเนี่ยแฟชั่นการที่แบบเป็น iconic ของเขาจริงๆอ่ะเนาะแล้วก็ด้วยเพลงก็สนุกแล้วก็ความหมายดีแล้วก็เหมือนเป็นแบบเพลงปลุกใจเพื่อนหญิงพลังหญิงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเออมัน ไม่รู้จะสรรหาอะไรมาพูดเลย <laughs> แต่คนนี้เก่งจริง เก่งจริงแล้วก็ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าลิซ่าเป็นหนึ่งในความภูมิใจของคนไทยอย่างเรามากเลยอะทุกคน นะครับคือน้องแบบ ไม่เคยทำให้เราผิดหวัง นะครับ ออกผลงานมาไม่ว่าจะเป็นกลุ่มจะเป็นเดี่ยวจะยังไงเนาะน้องก็ยังเต็มที่แล้วก็แสดงศักยภาพให้ทุกคนได้เห็นกันเสมอๆนะครับทุกคนตอนนี้ที่ดู เอ็ม วี อยู่นะณตอนนี้นะครับ เอ็ม วี ก็ ยอดวิว ยี่สิบสี่ ล้านไปแล้วอะทุกคนเหมือนจะ แอบเคยได้ข่าวว่าวิวขึ้นชั่วโมงละหนึ่งล้านวิวอะเออ เนาะ น่าน่ายินดีต้องแบบแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะครับทำอะไรด้วยความเต็มที่แล้วมันก็ประสบความสำเร็จนะครับก็แสดงความยินดีกับลิซ่าด้วยเนาะ นะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปรับชม เอ็ม วี อันนี้เข้าไปฟังเพลงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับก็สามารถไปรับฟังรับชมกันได้นะครับทางช่อง YouTube ของ LLOUD Official นะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องกันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวทางนี้จะแปะลิงก์ของ เอ็ม วี เอาไว้ให้ในส่วนของรายละเอียดคลิปนะครับก็สามารถไปจิ้มไปจิ้มลิงก์เข้าไปฟังกันได้เลยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวก่อนจากกันนะครับก็เหมือนเดิมยังไงก็ฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Studio Joey ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงกลับมาพบกันใหม่กับคลิป reaction คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Make you tougher, trying to say you suffer, don't blame your mother. Elevate, liberate a new frontier. I'm a new woman.